ม่านฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน เตรียมตัว เริ่มได้ ว้าเป็นการเสิร์ฟที่ทรงพลังมากจริงๆเลย เออเอย เออไหนต้องตีให้เจ้าลูกนั่นข้ามตะข่ายนะรู้ไหม โอเค ฉันได้ยินมาจากการประชุมงานกีฬาเขาบอกว่าให้ทำลายสิ่งกีดขวางไม่ใช่หรือไงมันไม่ใช่แบบนั้นนะสิ นี่มันแบดมินตันนะ ยังไม่มีใครสมัครเข้าร่วมโครงการแบดมินตันของชั้นเรียนของเรา นี่มันอาจจะไม่เหมาะกับนายก็ได้นะ นายคิดว่าในชั้นเรียนของเราเจ้าปลา เขาจะเข้ารอบทั้งๆที่เป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ตราบใดที่นายเรียนรู้อย่างหนัก แล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักด้วยนะ นายก็จะสามารถเก่งได้อย่างแน่นอนเลย ฮ่าฮ่าวิ่งแล้วก็รับมันให้ทันนะ ใช้หัวรับ นายควรจะรับมันให้ได้สิลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ต้องกลับมา นี่ แล้วเราต้องการเจ้าปลาประเภทแบบนี้ที่ไม่สนใจในกฎเกณฑ์การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจริงๆงั้นเหรอ อืม คณะกรรมการกีฬาร้องขอมาไม่ใช่หรือไงจะให้ฉันทำยังไงได้อีกเล่า แล้วเราควรจะไปต่อดีไหมล่ะ ลืมมันไปซะ จะดีกว่าถ้าเกิดว่าชั้นเรียนของเรางดการเล่นแบดมินตันไปนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ หยุดก่อนค่ะ รุ่นพี่ลิเซีย ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณ คุณสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าได้ไหมคะ ดาดฟ้าอยู่ที่ไหนเหรอ ฉันจะเป็นคนพาคุณไปที่นั่นเองค่ะ จากอาคารเสริมแค่ขึ้นบันไดไปค่ะ โอ้ นั่นคุณหมอนี่ ครูครับ ครูครับ มาทางนี้เร็วครับ ผมมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจะบอกครู เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทางนั้น ทางนั้นครับ ลีเซียกับรุ่นน้องผู้หญิงครับ พวกเขากำลังขึ้นไปบนดาดฟ้า น่าจะเป็นคำสารภาพหรืออะไรสักอย่างครับ แต่ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะต้องการเก็บเอาไว้เป็นความลับนะ รุ่นพี่ลีเซีย ฉันชอบคุณค่ะ ถ้ารุ่นพี่ไม่ว่าอะไร รอเดี๋ยวสิ อย่าพึ่งนะ พวกเธอสองคน แม้ว่าฉันจะเป็นพยาบาลในโรงเรียนก็เถอะ แต่ฉันก็เป็นครูด้วยนะ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถเมินเฉยกับเรื่องนี้ได้ ฉันไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ และลิเซียเขาน่ะอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เธอจะสื่อหรอกนะ เขาอาจไม่รู้ความหมายที่เธอสื่อตรงมาถึงเขา เกี่ยวกับความรู้สึกระหว่างทั้งสองคนน่ะฉันเข้าใจสิ่งที่เธอจะสื่อนะ แต่ฉันต้องขอโทษด้วย ฉันไม่สามารถตอบสนองต่อความรู้สึกของคุณ เพราะสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจจริงๆก็คือ สำหรับคุณที่เป็นสัตว์บก ความชอบจริงๆแล้วสำหรับคุณมันหมายถึงอะไรเหรอ คำพูดพวกนี้มัน นายยังอยากจะคุยกับฉันอยู่ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ฉันแค่มีอารมณ์อ่อนไหว และไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับฉัน แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันไม่กล้าขออะไร จินตนาการและความคิดได้พังทลายลงแล้วล่ะ ลีเซีย นายกลับมาแล้ว นี่ นายไม่ได้ถูกหลอกใช่ไหม เธอไม่ได้ขอให้นายจ่ายค่าคุ้มครองอะไรใช่ไหม หรือว่าเขาข่มขู่อะไรนายหรือเปล่าฮะ ไม่หรอก เธอแค่บอกว่าเธอชอบฉัน หรอ แล้วนายตอบตกลงกับเธอเหรอ ว้าว เป็นแฟนกันแล้วสินะ ไม่ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใคร อ๋อ ทำไมข้างในฮู้ดของนายมันดูตุงๆใหญ่ๆอะ มีอะไรอยู่ข้างในนี้เหรอ อ๋อ เป็นลูกแบดมินตันนี่เองอะ มันติดมาจากสนามกีฬาสินะ ฉันต้องเอาเจ้านี่กลับไปคืนใช่ไหมะอ๋อ เดี๋ยวฉันจะพานายกลับไปที่ห้องอุปกรณ์นะ เพราะว่าบางทีทางโรงเรียนเขาอาจจะนับจำนวนของอุปกรณ์ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเอาเจ้านี่ไปส่งเอง นายไม่อยากให้ฉันไปด้วยแน่นะ เออ ห้องอุปกรณ์ ลีเซีย เอ๊ะ ฮะ ทำไม เรี่ยวแรงไม่เหลือแล้ว ลีเซีย ในที่สุดก็มีแค่พวกเราสองคนแล้วนะ ตอนพิเศษ หัวแหลมมีเขา นายต้องควบคุมมันให้ได้แบบนั้นล่ะ เจ้ายูนิคอร์น มา ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นแล้วนะ ตัวอย่างตอนต่อไป การทำชั่วย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย